พาไปชมห้องสตูดิโอยูนิตสุดท้ายแปลนพิเศษของโครงการ Ideo Q Victory 0 เมตรจาก BTS อนุสาวรีย์เรียกได้ว่าเป็นโครงการที่ฮอตระเบิดระเบ้อมากๆเลยครับสำหรับโครงการ Ideo Q Victory ที่ตอนนี้เหลือยูนิตเพียงแค่ 6 ยูนิตสุดท้ายแล้ว และสตูดิโอก็เป็นยูนิตสุดท้ายแล้วนะครับของ type นี้ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องแปลนพิเศษครับที่ทั้งตึกมี layout นี้เพียงแค่ห้องเดียวเท่านั้นเป็นสตูดิโอที่กระจกล้อมรอบ ได้วิวสวยปังถึง 3 ทิศทางเลยครับ เข้ามาความรู้สึกคือโปร่งโล่งสบายรับแสงได้เต็มๆเลย แล้วก็ได้วิวฝั่งสยามสวยๆแบบนี้เลยครับ อยู่ชั้น 37 นะครับ วิวสูงเห็นกรุงเทพในสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ตัวระเบียงก็เป็นระเบียง 2 ชั้นนะครับ สามารถเปิดปิดได้ 2 ชั้น แล้วก็ตัวห้องเนี่ยยังติดกับสวนด้วย ชั้นนี้จะเป็นชั้นพิเศษนะครับ ที่มีสวนประจำชั้นนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวจากในห้องของเราเลยนะครับ ตัวชุดครัวก็มาให้จัดเต็มเลยครับ มี storage เก็บของเยอะมาก แล้วก็ตัวห้องน้ำเนี่ยก็ตกแต่งสวยงามตามนี้เลยครับ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน แล้วก็มีสุขภัณฑ์แบบ washlet ให้ด้วยครับ ท่านใดสนใจห้องนี้ก็รีบทักเข้ามา รีบโทรเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็น last unit แล้วจริงๆ สำหรับตอนนี้เป็นดีลพิเศษ ดีลปิดโครงการกันเลยครับ กับต่อ Property Consultant ประจำโครงการครับ